มาเด้อพี่น้องนี่ ช้าๆ slowly เลยค่ะ เป็นตาแสบแห้งพี่น้อง เทซอสลงไปเลยค่ะ เทซอสลงไปแล้วก็ซีม สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ครับ
มาเด้อวันนี้ showซิ you have อะไรเนี่ย ที่เราไปเก็บมานะคะ นี่ก็คือ อ่า mussel นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋าไปเก็บมานะจ๊ะตอน first hold hold นะคะ เราก็จะเปิดไฟนะคะท่านผู้ชม ติดบนละไฟนี่ อ่ะติดไฟแล้วนะคะ อ่ะ ติดไฟแล้วก็จะ เดี๋ยวรอให้ไฟมันฮ้อนนะคะท่านผู้ชมขา ไฟมันฮ้อน เราก็จะใส่ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ ใส่แล้วกระเทียมข่อยมันไม่แนวข้นหมดละเธอ วิม use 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 from the shelf shelf คนคนเร็วๆ พี่น้องแนวคนกับบ่มี
What what use from the shell what?
Use from the shelf to to stir because we don't we do not bring stir with me. อ้าวสิได้กินบ่มื้อนี้ แล้วก็มีเอ่อขิงข่าตะไคร้ใบกระเทียมใบมะกรูดใบมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโฮฮิว พี่น้องมาเด้อจ้า โอ้ยแนมเห็นบ่บุญ Use the the shelf stir เร็ว stir like this เร็วๆมันบ่มีแนวคนแหมฮือเอียนี่อย่าไปจับมันสิฮ้อนได้นั่นน่ะ เรามาปิกนิกกันนะคะ เก็บมาแล้วก็กินเลย ข้างหลังเราก็คือ ข้างหลังเราก็คือเอ่อคนแห้งๆคนเร็วๆคุณนายขา ข้างหลังเราก็คือเอ่อ นี่นะคะท่านผู้ชมข้างหลังเราก็จะเป็นทะเลนะคะ สวยงามมากเราก็จะมีมาปิกนงปิกนิกกันก็มีความสนุกสนานนะคะ Ready or not เรามาปิกนิกกันสนุกมากท่านผู้ชมมาดูนะคะ บรรยากาศดีมากเลย แสนสุข นี่ เสียงซูซาซูซาน่ากินแล้วเราก็จะใส่อันนั้นลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใส่หอยนะคะยูอ่ะ หอยที่เราเก็บมานะคะท่านผู้ชมอ่ะใส่หอยเลยค่ะ นางงามใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะใส่ลงไปเลย Use your hand เลยค่ะ
I put that.
พูดเลย เอาใส่ fast fast ค่ะ สูสาดบ่พี่น้องบ่ต้องแซ่บบ่จ้า มาเด้อผู้ใดสิกินน้ำข่อยมาเด้อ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  อย่าอันนี้แห้งหลายเด้ออันหมอสิขวมอีคุณนาย <laughs> คุณนายขาหมอจะขวมนะ คะ
I think it's enough.
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ No no put it full เลย full เลย ใส่ให้เต็มหม้อมันจะได้สวยๆ อ่ะพ่อพ่อ
Enough.
ตอนนี้ก็เต็มหม้อแล้วนะคะ Don't touch นะคะ
Where is it? Where is it?
ฝาหม้ออยู่ใส่ละสูอ่ะปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็รอก่อน and you can have this นะคะ after นะคะ
It's too much inside.
Too much เหรอ
Because they're gonna open and they they.
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็เต็มหม้อแล้วนะคะ Don't touch นะคะ
Where is it? Where is it?
เอาล่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะตอนแรกนี่จะเปิดนะคะโอ๊ยมันเปิดแล้วมันเปิด อ้าแล้วว่าน่าทานมากอ่ะใส่ผักลงไปค่ะใส่เร็วๆค่ะคุณนายขาใส่ผักแล้วก็ปิดฝานะคะ
Oh, they come open.
คนค่ะแล้วก็ stir ค่ะยูขาแล้วก็
Smell good?
แล้วก็อันนั้นเลยเร็วๆเออนะ
It's too full.
ทุกฟูน
Too, too many inside.
อ่ะพี่น้องนี่จะเบิ่งจ่าเป็นตาแซ่บบ่สันแห้งๆสันแห้งๆสันโมสันโมสันโมซ่อนก็บ่มีมาอิหยังก็บ่มีมาอันนั้นนี่เด้อผักนี่เป็นตาแซ่บบ่นี่
Mm, a little bit more.
พอแล้วแหละมันสุกแล้ว นะพี่น้องมาเด้อจ้ะเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่โชว์สิเนี่ยน่าทานนะผู้ชมกินได้แล้วล่ะเธอนี่โหระพามานำเด้พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้ะมาเด้ออันนี้วิธีการทำสูตรข่อยเด้อสูตรใครสูตรมันสูตรสันต่างหากเนี่ยเราเราไปเก็บมามันมันมีไอ้เจ้าตัวแมงนั่นติดอยู่นะทุกคนนะมันตัวตัวเพียงทะเลติดอยู่นะเอามาเทกินได้เลยค่ะมาค่ะจบเนาะพอเนาะจบหรือยังพอแล้วล่ะโอเคค่ะคุณนายขา take เลยค่ะ take แล้วก็เทเลยนะคะสุกแล้วนะคะเราก็จะมาเทกันนะคะฉันจะเปิดฝาให้นะคะโอ้ลูกลูกสาวน่าทานมากท่านผู้ชมมาเด้อพี่น้องนี่ช้าๆ slowly เลยค่ะเป็นตาแสบแห้งพี่น้องเดี๋ยวให้นางงามมาซีมกันเทเร็วๆมันจะหกจะเหี่ยหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะหม้อออเลยค่ะนะคะท่านผู้ชมขานี่จะแสบบ่อ้าวนางงาม taste สิแซ่บหรือไม่แซ่บ
Mm. It smells very good.
Smell very good นะคะนี่เหมือนภูเขาเลยนะคะแซ่บบ่คะแซ่บบ่
Mm.
อื้อๆนี่แซ่บบ่ฮะ
Mm. Lekker.
อ่ะ
อร่อย
อร่อยติคะ
Mm.
พี่น้องจ๋ามาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินกับนางงามก็มาเด้อจ้ะ แซ่บจีแซ่บกินหลายๆเลยเธอ
แซ่บมากๆ Mm.
อ่ะแซ่บๆพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ taste เลยค่ะแซ่บนัวอ่ะ taste สิกินกับบรรยากาศทะเลสุดยอดพี่น้องเก็บมาแล้วเราก็ต้องกินเลยวันนี้อากาศดีมากอากาศดี
Mm. Very nice.
แปด แปดพันล้านเจ็ดเลยนะคะอากาศดีแบบว่าสุดยอดสุดยอดจริงๆนะท่านผู้ชมนะอันนี้ให้นางงามซีมจังหน่อยพอซีมแล้วเดี๋ยวข่อยก็จะซีมน้ำดอกพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเป็นจะได้เห็นบ่สวยบ่เป็นตาแซ่บบ่บรรยากาศเห็นบ่พี่น้องต้นไม้ต้นไหลทะเลกำลังน้ำกำลังลงเด้อพี่น้องเด้อแซ่บสวยงามให้นางงามกินนี่จ้ะแซ่บๆพุ่นน่ะ
Mm. แซ่บ Mm.
แซ่บหลายมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บจ้ะเนี่ยเทซอสสิราดซอสสินั่นซอสน่ะมันต้องมันมีซอสด้วยนะคุณนายขานี่ซอสซอส green sauce เนี่ยซอสซอสซีฟู้ดแหมคุณนายซีฟู้ดซอสแหมนั่นเนี่ยน้ำลายไหลถ่ายคลิปไปกับน้ำลายไหลไปอยากกินน้ำเด้ทาที่ทาซีฟู้ดซอสเลยค่ะคุณขา
It's too. We don't have something uh, separate, eh?
no no take เลย take from the sauce เลยจับเลยจับอันไหนนั่นเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วนั่นน่ะ taste เลยค่ะเอาซอสเลยค่ะเทซอสลงไปเลยค่ะเทซอสลงไปแล้วก็ซีมเลยนะคะนางงามกระเทผักไว้ทั้งไตเมิดพี่น้อง
อืม
กินกับซอสแซ่บบ่
อร่อย
เนี่ยพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้านะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ไหนได้โชว์ใกล้ๆสิโชว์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 มีสิโชว์ใกล้ๆสิเนี่ยพี่น้องจ้าพี่น้อยอวบๆเลยจ้ะเราเก็บมาเองกันแบบว่าสุดยอดมากเลยนะท่านผู้ชมพี่น้องจ๋านะเอาเดี๋ยวขอสิอันมาอันนี้ก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวขอจะไปกินกันนางงามก่อนมาได้แล้วอยากกินหลายนี่จ้ะพี่น้องเป็นจะแสบบ่เห็นบ่สวยๆเลยจ้ะเห็นบ่สวยงามหลายนะแต่เรามากินกันเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ
อืม I'll eat now.